วันนี้โกโมจะมาแนะนำโปรที่คุ้มที่สุดสำหรับ iPad แพ็คใหญ่จัดเต็มได้ 200 กิกะไบต์ครบทั้งเน็ตทั้งโทร เล่นยาว 365 วันเต็ม ได้ AIS Wi-Fi เล่นเน็ตนอกสถานที่ที่ไหนก็ได้สะดวกมาก ๆ หลังจากที่ทาง Apple ได้เปิดตัว iPad ตัวใหม่ iPad Pro และ iPad Air ว้าวฉ่ำมาก กับดีไซน์บางเบาและพกพาสะดวกเกินคาด พร้อมกับฟีเจอร์สุดจึ้งใน iPad ปี 2024 นี้ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย ได้ชิป M2 เร็วแรง และอัปเกรดหน้าจอเป็น OLED 2 ชั้น รองรับการแสดงผล Ultra Retina XDR ทำให้ได้ความละเอียดของภาพคมชัด ได้ทั้งเทคโนโลยี ProMotion และกล้อง 12 ล้านพิกเซล วิดีโอระดับ 4K แน่นอนเขามีรองรับ eSIM แล้วด้วยค่ะ แล้วโปรที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ นี่เลย GOMO No Expire 1,399 บาทต่อปี ได้อินเทอร์เน็ต 200 กิกะไบต์ที่ความเร็วสูงสุด 1000 Mbps ได้โทรฟรีอีก 500 นาที จะพก iPad ไปทำงานนอกบ้านไม่ต้องกังวลเรื่องสัญญาณ ได้ AIS Super Wi-Fi ไปใช้งานข้างนอกอีกด้วย ทิ้งซิมไว้ใน iPad ยาวๆ 1,399 บาทต่อปี ส่งซิมฟรีถึงบ้าน ซิมเดียวครบจ่ายครั้งเดียวจบใช้ได้ทั้งปี กดเลยที่ gomo.th.